เอลซ่าชอบสีอะไรจะทำป้ายไปเชียร์ถามรอบที่สองล้าน เอลซ่าชอบสีฟ้ากับสีม่วงกับสีชมพูนะคะทุกคน <coughs> สวยเหมือนผู้หญิงเลยค่ะกรีดฉันเกลียดคำว่ากรีด อ้า Mabuhay ค่ะพี่เอลซ่า Mabuhay จ้า อย่าเขียวตาตะขาบฉันตบให้อย่าเขียวตาตะขาบ พี่เอลซ่าถอดวิกโอนสามร้อยเมื่อไหร่ทุกคนจะเชื่อว่าฉันไม่ได้ใส่วิกนี่คือผมจริงฉันเลยนะอืมสะบัดหนึ่งแมท ชอบสีอะไรมากที่สุดถ้าให้ให้ตอบว่าชอบสีอะไรมากที่สุดชอบสีฟ้ามากที่สุด ชอบหลายสีจังขอหนึ่งสีอ่ะอ่ะสีม่วงปะสีม่วง ช่วงนี้กำลังชอบสีม่วงหน้าสดไหมหน้าสดค่ะดูคิ้วฉันสิหล่อน ครอบครัวมีคนไทยนะคะแต่แค่ยังไม่ได้แค่พูดภาษาอังกฤษด้วย ทำการบ้านเนี่ยคะอย่าพูดหล่อนอย่าพูดถึงการบ้าน อ้ายฉันเครียดฉันไม่อยากทำการบ้าน